어, สวัสดีค่ะ คิดถึงผมไหม
보고 싶었대요.
어, how much?
คิดถึงมากไหม 많이 보고 싶었대요.
มากมาก 어, 어, ผมคิดถึงจังเลย
ผมคิดถึงจังเลยนะฮะจริงๆแล้วคำภาษาไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคุณ Kyuhyun พูดได้เยอะนะครับเราถามอย่างนี้ดีกว่าครับว่ามีคำฮิตคำไหนที่เกาหลีอยากจะสอนแฟนๆชาวไทยบ้างไหมครับ
Kyuhyun 씨가 오시면 항상 태국어를 우리를 위해서 선물해 주셨는데 이번에는 태국 팬분들이 아, Kyuhyun 씨가 직접 한국어로 가르쳐줬으면 좋겠다. 이것만은 꼭 해줬으면 좋겠는, 팬분들이 한국말로 해줬으면 좋겠는 게 뭐가 있을까요?
어, 한국에서 유행하고 있는 애교가 있어요.
เขาบอกว่าที่เกาหลีนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักคำว่าเอเกียวหรือว่าแบบการอ้อน
อ๋อ
และมีคำหนึ่งมากที่ทุกคนน่าจะรู้จัก
ครับ
เด็ก
어, 나, 나, 꼬꼬또, 꼬꼬또, 꼬꼬또.
เออบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ
어떤 분은 아시는 분도 있고, 네, 이해 못 하시는 분도 있고.
นาคุกุโตะ
나 แปลว่าเรา 꿈꿔또 แปลว่าฝัน
อ๋อ อ๋อฝันคุกุโตะ
꿈꿔또
คุกุโตะ
꿈꿔또.
เออทำไมเราพูดฝันคำเดียวทำไมเขาพูดถึงสามคำแล้วไงต่อครับเราฝัน
네, 이게 어, 어떻게 이게 단가요?
아, 원래는
ที่จริงนะคะ
나 꿈꿨도, 귀신 꿈꿨도.
แปลว่าเราฝันนะฝันเห็นผีอ่ะประมาณนี้ แต่ว่าคือที่จริงนะคะ ถ้าประโยคนี้พูดเป็นภาษาเกาหลี나 꿈 꿨어 귀신 꿈 꿨어 คืออันนี้คือปกติแต่ว่าเวลาอ้อนเนี่ยลิ้นจะสั้น나
เออ
꿈 꿨어 귀신 꿈 꿨
อ๋อเหมือนลิ้นเปรี้ยวนั่นเถอะแบบเหมือนแบบเออเรียกเออ Kyuhyun คิดถึงจังเลยกับ Kyuhyun คิดถึงอ่ะ
태국에서도
เออ
이렇게 흔히 귀엽게 얘기하면 약간 이런 식으로 얘기하거든 요.
เยอะ เออ อ่าฝันร้ายนะคุณหนู
이런 식으 로.
โอเค โอเคเราเข้าใจฝันฝันอ่ะ
어, 어, 원래는 판나인데 판나
อ่า ครับ
판나
นะ
ที่จริงที่จริงเขาบอกว่าฝันน่ะแต่ว่าพี่อ้อนนี่นะฝันน่ะอย่างเงี้ย
ถ้า ใช่แม่ต้องฝันร้ายอ่ะ
나쁜 꿈 꿨어 ฝันร้ายอ่ะ
อ่า
이렇게
판나야.
รับรองถ้าพูดอย่างนี้จะมีคนเข้ามาปลอบเต็มเลย
이렇게 하면 바로 달려와서 안아 줄 것 같아요.
นะฮะ
맞아요.
ใช
นะ
캅.
่
นะมาคราวนี้ครับก็ถือว่ามีโอกาสได้ไปถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา ที วี ซี นะตัวใหม่กับ masita ด้วย อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าคอนเซ็ปต์ของโฆษณาตัวใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
어저께 우리 광고 촬영을 또 새로 하셨잖아요. 컨셉에 대해서 혹시 얘기해 주실 수 있는지.
괜찮아요?
어?
어, 이번에는 어, 약간 제가 masita를 만드는 과정을 직접 몸으로 표현하는 그런 컨셉으로 촬영을 했습니다.
네
เขาถ่าย ที วี ซี เกี่ยวกับที่ process หรือว่า step ของ masita ค่ะว่า masita เกิดยังไง
ครับ อ๋อก็เป็น
ให้ทุกคนดูอะค่ะ
เป็นความเป็นมานะฮะ วิธีกรรมวิธีต่างๆนะก่อนที่จะมาเป็น
ใช่
masita นะฮะต้องผ่านแล้วว่างก็รอติดตามเร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ masita มานานถึง สี่ ปีครับ รู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
사 년 넘게 masita 우리 광고 모델을 하고 계세요. 기분이 어떠신지.
어, 사실 태국에서 이게 우리나라 한국 사람이 이렇게 오랫동안 광고 촬영을 한 적이 없는 걸로 알고 있는데 다시 한번 우리 masita 계속하게 어, 많이 먹어주는 팬들이랑 사장님 이하 masita 직원분들께 정말 감사드리고 싶어요.
เขาบอกว่าคือเขาเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยอะค่ะมีศิลปินมากมายที่มาแวะทุกคนมาหาทุกคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่เขาเคยได้ยินมาว่าไม่เคยมีใครที่เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยมานานเหมือนเขาอะค่ะเขารู้สึกประทับใจมากๆเขาบอกว่าเขาขอขอบคุณทุกๆคนที่รัก
ครับ อ๋อ
masita แล้วก็อุดหนุน masita เขาขอขอบคุณคุณเต้ภูริศแล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน
ครับ
masita ทุกๆคนเลยจริงๆ
ครับผม นอกจากเราเอลแล้ว Kyuhyun ก็เป็นด้วย <laughs> นะแต่จริงๆไม่เคยมีพรีเซนเตอร์คนไหนที่เป็นมายาวนานขนาดนี้ เพราะเนื่องจากคุณคือสุดยอดจริงๆครับ
정말 최고시 래요, Kyuhyun 씨는.
นะฮะ ครับ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
맛있다 สุดยอด
อ่านะเวลามาทุกครั้งเราจะมีคำไทยใหม่ๆจาก Kyuhyun มาให้ฟังเสมอ มาครั้งนี้คุณไปฝึกพูดภาษาไทยอะไรมาครับ
항상 오실 때마다 팬분들이 기대하는 게 있어요. 태국어를 항상 새로이 선보이시잖아요. 이번에는 또 어떤 태국어를 준비했는지.
음, พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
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 แล้วพี่มาทำไม
그럼 뭐 하러 왔어요?
เออ มีพี่มาเพราะว่าพี่มีเพลงไทยมาด้วยใช่ไหม
그냥 온 게 아니라 또 노래를 준비를 하셨다고.
아, 제가 예.
아, ผมอะครับ
อ๋อ
ผม
<laughs> คุณคุณร้องเพลงไทยชัดมาก เดี๋ยวนี้คุณออก
태국어 엄청 발음 또박또박 잘하시는 거 알죠?
ครับ
ครับ โอ้โห ดูดิ ออกเสียงชัดมาก คราวนี้มีเพลงไทยมาฝาก
이번에도 태국 노래 준비하셨다고.
ครับ
ครับ คงไม่ใช่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวใช่ไหมครับ
아까 오프닝 곡은 아닐 테고.
예, 아니에요.
ไม่ใช่
ใครอยากฟังบ้างครับ ปรบมือดังๆหน่อยสิ
해요?
เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเริ่มเริ่มเลยครับ
네, 시작해 주시면 돼요.
다 다른 노래인데요.
เมื่อไรจะได้พบ นั้นนะเมื่อไรจะได้พบจริงบนฝัน อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉันแต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
โอ้ อุ้ย คุณร้องร้องเพลงไทยชัดมากเลยเนาะ
발음이 진짜 좋았 어 요.
한 번만 더 할게요.
ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม
อ่า มา เพลงมา
เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ใจ ใจฉันแต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
โอ้โห คุณเก่งอ่ะ
잘하신대요.
ผม
좀 실수했어요.
ผิดนิดนึงค่ะลืม
네.
ผมว่าครั้งหน้าคุณต้องเอาเพลงคุณมาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วคุณร้องเลย
다음에는 아예 그냥 Kyuhyun 씨 곡을 태국어로 불러주시는 게 나을 것 같아요.
ครับ ครับ
ครับ มีใครอยากฟังเปล่า
다들 듣고 싶으시대요, Kyuhyun 씨 노래 태국어로.
นะแต่ล่าสุดนี้นะครับก็ต้องพูดถึงผลงานครับเดือนที่พฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ Kyuhyun เนี่ยได้ออกอัลบั้มเดี่ยวนะชุดแรกของตัวเองนะครับกับแอดกวางฮวามุนนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับแล้วปีนี้เนี่ย comeback ในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกครั้งในอัลบั้มที่สองอย่าง Again นะฮะ When Fall Come นะครับคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้เป็นไงบ้างครับ
어떠셨는지, 네, 앨범에 대해서 짧게 컨셉에 대해서 얘기해 주시겠어요?
네. 네. 작년에 이어서 올해도 이렇게 새롭게 앨범이 나와서 다들 들어보셨는지 궁금해요.
네. เขาถามว่าเออปีก่อนก็มีอัลบั้มเดี่ยวปีนี้ก็มีอัลบั้มเดี่ยวเขาขอถามก่อนเลยว่าทุกคนได้ฟังกันหรือยัง
ครับ เออ
다 들으셨대요. 왜 다 들고 계세요?
네. 아, 갖고 있어요.
อ๋อมีคนเอา
네.
โอ้
มา
음.
โอ้
아.
อ๋อ
아, 이게 어, 어떻게 구했대요? 한국에서도 구할 수가 없는 건데.
เขาบอกว่าหาซื้อได้ไงอ่ะที่เกาหลีก็หาซื้อยากมาก
어, 아무튼 많은 태국 팬분들도 좋아해 주시는 것 같아서 기분이 참 좋습니다.
รู้สึกมีความสุขมากๆที่เห็นเอลชาวไทยทุกคนนะคะชอบอัลบั้มเดี่ยวของเขาแบบนี้
ครับ ครับนะฮะแล้วคอนเซปต์ของอัลบั้มชุดที่สองนะครับ
컨셉에 대해서도 짧게 얘기해 주시겠어요?
아, 음, 일단 한국의 가을은 굉장히 춥거든요. 이곳보다 도 훨씬 많이 추운데 그래 서 약간 쓸쓸한 상황에서 어, 자기가 혼자 짝사랑하는 사람을 그리워하는 그런 컨셉의 노래예요.
네. 네. คอนเซปต์ก็ประมาณว่าบางท่านน่าจะรู้นะคะที่เกาหลีอะค่ะถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะอากาศจะเริ่มหนาวแล้วพออากาศเริ่มหนาวปุ๊บอะค่ะรู้สึกเหงา
ครับ อ๋อ
แล้วมันเป็นเกี่ยวกับคอนเซปต์ก็คือเกี่ยวกับความรักที่แบบรักใจเดียวรักอยู่คนเดียวอะค่ะ
รักข้างเดียว
ใช่รักข้างเดียวแล้วแบบรักมากๆอะค่ะแล้วก็แต่เหงาอะเพราะเพราะว่าเขายังไม่รู้อะไรประมาณ
อ๋อ อ๋อ
칠 번 트랙은
네
제가 직접 만들었는데 약간 헤어지고 나서 헤어진 상대방이 망하라고 하는 노래예요. 네. 그래야 다시 자기한테 돌아오니까.
แล้วก็ track ที่เจ็ดอะค่ะ
ครับ
Ways to Say Goodbye อะค่ะก็คือเพลงที่เขาเป็นคนแบบชอบมากอะค่ะแต่งด้วยอะค่ะเพราะว่าคือเขาเขียนประมาณว่าคนที่จากเราไปอยากให้เขาทรมานมากๆเพื่อจะให้เขาอะค่ะกลับมาหาเรา
ครับ ครับ เออไม่ผมผมว่าผมว่ามันเป็นมุมมองความรักที่ดีนะ
약간
เพราะว่า
좋 은 사랑의 방식 인 것 같아요.
เราเสียใจไง
너무 가슴이 아프니까 그쵸?
맞 아 요.
떠 나갔으 니까.
ถ้าเกิดเขาจากเราไปแล้วเขาทรมานมากๆแน่นอนเขาต้องกลับมาหาเรา
맞아요. 헤어졌는데 우리 나를 떠났어요. 근데 너무 힘들어하면 다시 나한테 돌아오겠
เออ
네, 맞아요, 맞아요.
죠. ใช่ค่ะตามนั้น
ครับใช่ใช่ใช่
เพลงเนี้ย
ตามนั้น
เพลงเนี้ยจะโดนใจชาวเอลไทยหมดทุกคน
많은 엘프분들이 좋아할 거래요, 이 노래.
เพราะว่าทุกครั้งที่คุณจากประเทศไทยไปเอลไทยก็หวังให้คุณทรมานมากๆ
왜냐면은 항상 태국 엘프분들과 Kyuhyun 씨는 일 년에 몇 번씩 이별을 하잖아요.
คุณจะได้กลับมาเมืองไทย
와 서 만났다가 헤어지면은 Kyuhyun 씨가 많이 힘들어라. 그래 빨리 태국에 오니까 약간 이런 마음 으로
아, 맞 아 요.
이 노래 를 많이 좋아할 거라 고.
태국에 오면은 항상 되게 한국에서 힘들었다가도 여기만 오면 참 행복해져요.
อ่า
เขาบอกว่าถูกต้องเพราะว่าเวลาที่เกาหลีอะค่ะงานหนักมากเขาจะคิดถึงประเทศไทยอยากรีบกลับมาหาจริงๆ
อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมาซื้ออัลบั้มชุดที่สองในใครซื้อแล้ว
지금 많은 분 들이
อ๋อ อย่าลืมฟังแพ็กที่เจ็ดนะ
칠 번 노래 꼭 들으실 거라고.
ทุกครั้งที่ฟังก็ Kyuhyun
들으실 때마다
จงทรมาน
Kyuhyun 씨 힘들어 야 돼요.
กลับมาหาฉัน
빨리 태국으로 오세요. 이렇게.
นะฮะโอเคแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมเยอะพี่ยอมพร้อมจะร่วมสนุกกับผู้โชคดียังครับ
오랜만에 팬분들 만났으니까 즐거운 시간 준비되셨는지.
네.
พร้อมแล้วนะครับอ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับเชิญครับ
แน่นอน 바 로 이 제 팬분들 과
เกมต่อไป